ถ้าก้าวแรกของเด็กๆ เริ่มต้นด้วยการไม่ได้เรียนหนังสือ หรือการเรียนที่เหลื่อมล้ำ เด็กเหล่านั้นอาจเติบโตอย่างไร้รอยยิ้ม ไร้อนาคต ดังนั้นอนาคตของเด็กๆ จะมีรอยยิ้มที่สดใส ต้องเริ่มจากรากฐานที่มั่นคง การเรียนรู้ในก่อนวัยการเข้าเรียน หรืออนุบาล คือก้าวแรกที่สำคัญ ก้าวเล็กๆ ก้าวเดินสู่อนาคตที่มั่นคง
นโยบายของการศึกษาเรานะครับ ที่นี่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลเมืองบางรักพัฒนา เรามีนโยบายเพื่อให้ลูกบ้านของเราที่เป็นเยาวชนนะครับ ได้มีพื้นที่ ในเรื่องของการศึกษาใกล้บ้านที่สุดนะครับ ตอนนี้มีระดับชั้นอนุบาลแล้ว อนุบาล 1 อนุบาล 2 อนุบาล 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราเนี่ยต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าโรงเรียนอนุบาลของ เทศบาลเมืองบางรักพัฒนา เพื่อขยายขอบเขตการศึกษาให้เพิ่มขึ้นนะครับ ในอนาคตต่อไปเนี่ยเราก็จะยกระดับไปเป็นประถมด้วยนะครับ ตั้งแต่ประถม 1 ถึงประถมปีที่ 6 นะครับ เพื่อรองรับเยาวชนในพื้นที่ของตำบลบางรักพัฒนาของเรา นักเรียนของเราที่จบอนุบาล 3 ไปแล้ว สามารถจะเข้าป.1 ในที่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงหรือโรงเรียนที่มีคุณภาพต่อไปได้ ในขณะที่ถ้าเราเพิ่มเป็นประถมนะครับ หลักสูตรที่เราใช้เราก็จะใช้หลักสูตรที่ถึงกันกับของ มัธยมที่โรงเรียนที่อบจ.ได้เตรียมไว้นะครับ รวมถึง EP นะครับ ห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษ ทางเราก็จะจัดโครงการนี้เข้ามาเสริมให้กับระดับประถมของเราด้วยในอนาคตต่อไปครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาของเรานะคะ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย โดยที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทางเทศบาลในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อการเรียนการสอนครุภัณฑ์ที่ใช้กับการศึกษาในเรื่องของห้องเรียนอัจฉริยะที่ใช้กับเด็กเพื่อเขาเรียกว่าพัฒนาส่งเสริมในเรื่องของระบบเทคโนโลยี เพื่อให้เด็กได้เรียนนอกจากเรียนกับหนังสือกับบทเรียนปกตินะคะ เด็กนักเรียนของเราในปัจจุบันนี้เรารับอยู่ทั้งหมด 3 ช่วงชั้น โดยที่รับตั้งแต่ 3 ขวบจนถึง 6 ขวบนะคะ จะแบ่งเป็นช่วงชั้นอนุบาล 1 อนุบาล 2 และอนุบาล 3 ค่ะ โดยเด็กทั้งหมดจะมีทั้งหมด 115 คนค่ะ ตอนนี้เรารับทั้งในเขตและก็นอกเขตค่ะ ด้วยความที่พื้นที่เราจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ใจกลาง และตอนนี้หมู่บ้านเยอะนะคะ เราก็ไม่อยากให้เด็กนักเรียนหรือเด็กเล็กเนี่ยต้องเดินทางไปเรียนไกลนะคะ ทางท่านผู้บริหารก็เลยมีนโยบายในเรื่องจัดการเรียนการสอน แล้วก็จะทำให้เท่าเทียมกับโรงเรียนเอกชน เพราะท่านเน้นการศึกษาที่อยากให้ได้รับความเท่าเทียม โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็จัดการจัดการสอนของเราเนี่ยที่ว่าอยากให้ต่อเนื่องก็ด้วยเรื่องของเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้ในเรื่องของภาษา ถ้าเด็กได้เริ่มเรียนตั้งแต่ระดับประถมวัย และไปต่อเนื่องถึงระดับประถมศึกษาเนี่ยก็จะสามารถนำไปใช้ในระดับมัธยมศึกษาได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
การเรียนรู้ผ่านการเล่น ทำกิจกรรม รวมถึงกิจกรรมนอกห้อง เช่น เล่นกีฬา นอกจากช่วยเสริมสร้างสุขภาพกาย และความสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ยังเป็นการสร้างเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ และความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆ ในทางอ้อมอีกด้วย
เยาวชนนะครับเป็นเรื่องของอนาคตของตำบลเรานะครับ อย่างที่ทราบนะครับ พื้นที่ที่จะให้เยาวชนได้แสดงออก พื้นที่ที่จะให้เยาวชนได้ ออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญ สิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารัก เราจะ support เขาเราจะดูแลเขา เริ่มต้นจากการกีฬาของเขา เยาวชนที่ชอบฟุตซอลฟุตบอล เราก็จะทำสนามฟุตซอลสนามฟุตบอลให้ กลุ่มไหนที่ชอบเรื่องของบาสเกตบอล เรามีสนามบาสให้ เราจะทำสนามบาสให้ เราจะทำสถานที่ที่รองรับสำหรับเยาวชน เพื่อพัฒนาเยาวชนของเราให้ก้าวไปสู่เยาวชนที่มีคุณภาพ
ก้าวเล็กๆ ในวันนี้คือการก้าวเดินสู่อนาคตที่มั่นคงของเด็กและเยาวชนทุกคน